มาดูเรื่องของภาคการท่องเที่ยวบ้าง โดยเฉพาะที่จังหวัดพิษณุโลกนี้นะครับ ททท.จังหวัดพิษณุโลกสรุปยอดนักท่องเที่ยวในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เดินทางเข้าท่องเที่ยวในจังหวัดกว่า สี่ ล้านคนครับ เพิ่มจากปีที่ผ่านมา สิบเปอร์เซ็นต์ นางสาวยาติกาแก้วบริสุทธิ์ผู้อำนวยการสำนักงานท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานพิษณุโลกนะครับ เปิดเผยข้อมูลว่าจากภาพรวมท่องเที่ยวในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก หลังโควิดเริ่มคลี่คลายนะครับ พิษณุโลกการท่องเที่ยวกระเตื้อง โดยตั้งแต่มกราถึงธันวาในปี หกหก ครับ มีนักท่องเที่ยวทั้งปีมาเที่ยวที่จังหวัดพิษณุโลกกว่า สี่ล้านห้าหมื่นแปดร้อยเก้าสิบเจ็ด คน เพิ่มขึ้นจากปี หกห้า นะฮะ กว่า สี่แสน คน รายได้หมุนเวียนกว่า หนึ่งหมื่นสองร้อยเจ็ดสิบสอง ล้านบาท เพิ่มขึ้นร้อยละ แปดสิบสามจุดสองแปด นะครับ ซึ่งตัวเลขดังกล่าว สะท้อนแน่นอนครับถึงศักยภาพการรองรับนักท่องเที่ยวในจังหวัดครับ
ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้นะครับ ทางททท.สำนักงานพิษณุโลก ก็มองว่ามีนักท่องเที่ยวที่เดินทางเข้ามาท่องเที่ยวในจังหวัด ทั้งแบบพักค้างและก็ไม่พักค้างนะครับ โดยแหล่งท่องเที่ยวหลักอย่างวัดพระศรีรัตนมหาธาตุวรมหาวิหาร หรือว่าวัดใหญ่ รวมไปถึงกิจกรรมที่ทางภาครัฐและเอกชนได้จัดขึ้นนะครับ ก็จะเป็นการกระตุ้นให้นักท่องเที่ยวได้เดินทางเข้ามาท่องเที่ยวตลอดทั้งปีครับ ประกอบกับจังหวัดพิษณุโลกยังมีเรื่องของการคมนาคมที่สะดวกสบายครับ ทั้งทางรถไฟ รถยนต์นะครับ แล้วก็เครื่องบิน โดยคาดว่าปีนี้จะมีนักท่องเที่ยวเพิ่มมากขึ้นอย่างต่อเนื่องครับ